เครื่องกีดขวางการละสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุใดหนอยังเป็นผู้มีความพอใจในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ยังมีความยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ยังตามประกอบซึ่งความพอใจในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ยังมีความพอใจในคณะ ยังยินดีในคณะ ยังตามประกอบซึ่งความพอใจในคณะ ภิกขุนั้นจักมาเป็นผู้อยู่เดี่ยวโดด อภิรมย์ในความสงบสงัดดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ เมื่ออยู่เดี่ยวโดดไม่ได้และไม่อภิรมย์ในความสงัดอยู่ ยังจักสามารถถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ เมื่อไม่อาจถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิต แต่ยังจักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ เมื่อไม่ทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์แล้วจักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ เมื่อไม่ทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้แล้วจักละสัญโยชน์ทั้งหลายได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ เมื่อไม่ละสัญโยชน์ทั้งหลายแล้วจักทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นหนอไม่เป็นผู้มีความพอใจในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ไม่มีความยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ไม่ตามประกอบซึ่งความพอใจในการคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ไม่มีความพอใจในคณะ ไม่ยินดีในคณะ ไม่ตามประกอบซึ่งความพอใจในคณะ ผู้โดดเดี่ยวนั้นจักอภิรมย์ในความสงบสงัดอยู่ได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ ผู้เดี่ยวโดดเมื่ออภิรมย์ในความสงบสงัดอยู่ จักถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ เมื่อถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตได้อยู่จักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ เมื่อทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้แล้วจักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ เมื่อทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้แล้วจักละสัญโยชน์ทั้งหลายได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ เมื่อละสัญโยชน์ทั้งหลายได้แล้วจักทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้แล ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละเพื่อตัดอนุสัยโดยเด็ดขาด ภิกขุทั้งหลายอนุสัยมี7อย่างเหล่านี้7อย่างเหล่าไหนเล่า7อย่างคือ อนุสัยคือกามราคะ อนุสัยคือปฏิฆะ อนุสัยคือทิฏฐิ อนุสัยคือวิจิกิจฉา อนุสัยคือมานะ อนุสัยคือภวราคะ อนุสัยคืออวิชชา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคืออนุสัย7อย่าง ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัย7อย่าง7อย่างเหล่าไหนเล่า ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือกามราคะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือปฏิฆะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือทิฏฐิ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือวิจิกิจฉา เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือมานะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือภวราคะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคืออวิชชา ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัย7อย่างเหล่านี้แล ภิกขุทั้งหลายเมื่อใดแล อนุสัยคือกามราคะก็ดี อนุสัยคือปฏิฆะก็ดี อนุสัยคือทิฏฐิก็ดี อนุสัยคือวิจิกิจฉาก็ดี อนุสัยคือมานะก็ดี อนุสัยคือภวราคะก็ดี และอนุสัยคืออวิชชาก็ดี เป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว มีรากเหง้าอันตัดขาดแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดเน่า ทำให้มีอยู่ไม่ได้ ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกขุทั้งหลายเมื่อนั้นภิกขุนี้เราเรียกว่า ตัดตัณหาได้แล้วหรือถอนสัญญชน์แล้ว ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะรู้จักหน้าตาของมานะอย่างถูกต้องแล้วดังนี้แล เห็นโลกก็เห็นเหมือนเห็นฟองน้ำและพยับแดด บุคคลพึงเห็นฟองน้ำฉันใดพึงเห็นพยับแดดฉันใด พญามัจจุราชจักไม่เห็นผู้ที่พิจารณาเห็นโลกฉันนั้นอยู่แล เห็นโลกชนิดที่ความตายไม่เห็นเรา ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นเทพฤาษี ข้าพระองค์จะพิจารณาเห็นโลกอย่างไร ความตายจึงจะไม่แลเห็นข้าพระองค์เล่าพระเจ้าข้า ดูก่อนโมคราช ท่านจงเป็นคนมีสติ ถอนความตามเห็นว่าเป็นตัวตนออกเสีย พิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของว่างเปล่าทุกเมื่อเถิด ท่านจะพึงข้ามความตายเสียได้ด้วยข้อปฏิบัติอย่างนี้ ความตายจะไม่แลเห็นท่านผู้พิจารณาเห็นโลกอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แล การดับทุกข์สิ้นเชิง ไม่เนื่องด้วยอิทธิวิธี แม้กระทั่งวิโมกข์ที่ไม่เกี่ยวกับการสิ้นอาสวะ นักบวชเดียรถีอื่นชื่อสุสิมะ หาอุบายเข้ามาบวชในพุทธศาสนา เพื่อจะบรรลุคุณวิเศษสำหรับนำเอาไปทำให้คณะของตัวเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสักการะ เหมือนสังฆบริษัทของพระพุทธองค์ ครั้นบวชแล้วได้เข้าไปหาพวกภิกขุปัญญาวิมุตติ โดยคิดว่าภิกขุพวกนี้มีอภิญญาหก เมื่อได้ทราบว่าภิกขุพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอภิญญาหก และได้รับบอกเล่าว่าความเป็นอริยบุคคลไม่เนื่องด้วยอภิญญาหก ก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ซักไซ้ถึงเรื่องอภิญญาหก ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างจำเป็นกับความสิ้นอาสวะตามความเชื่อของเขาหรือไม่ พระพุทธองค์ได้ทรงใช้วิธีทำให้เขาเกิดธัมมฐิติญาณและนิพพานญาณ โดยทรงนำเอาเรื่องเบญจขันธ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ควรเห็นว่าเป็นของเราเป็นเราเป็นอัตตาของเรา จนเป็นธัมมฐิติญาณขึ้นมาก่อน จนกระทั่งจิตเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นและรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อันเป็นนิพพานญาณ จนกระทั่งนักบวชชื่อสุสิมะนั้นเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ในเรื่องความดับทุกข์หรือความสิ้นอาสวะนั้น ว่าเป็นไปได้ตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง จนกระทั่งนักบวชชื่อสุสิมะเห็นชัดในความจริงข้อนี้แล้วจึงตรัสแก่เขาต่อไปว่า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะเธอเห็นว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งอวิชชาจึงมีความดับแห่งสังขารทั้งหลายดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมบรรลุอิทธิวิธีมีประการต่างๆเหล่านี้บ้างหรือ คือผู้เดียวแปลงรูปเป็นหลายคนหลายคนเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้งทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้องผ่านทะลุฝาทะลุกำแพงทะลุภูเขาดุจไปในอากาศว่างๆผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำเดินได้เหนือน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีกทั้งที่ยังนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากอย่างนี้ได้ด้วยฝ่ามือ และแสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ด้วยทิพโสตธาตุอันบริสุทธิ์เกินกว่าโสตของมนุษย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ด้วยใจ ว่าจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะ ก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ หรือจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตถึงความเป็นจิตใหญ่ก็รู้ชัดว่าจิตถึงความเป็นจิตใหญ่ หรือจิตไม่ถึงความเป็นจิตใหญ่ก็รู้ชัดว่าจิตไม่ถึงความเป็นจิตใหญ่ จิตมีธรรมอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตมีธรรมอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า จิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่น หรือจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตหลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตยังไม่หลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่หลุดพ้นดังนี้บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้าง10ชาติบ้าง20ชาติบ้าง30ชาติบ้าง40ชาติบ้าง50ชาติบ้าง100ชาติบ้าง1,000ชาติบ้างแสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุทเทศบ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติ เลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ล่วงจักขุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะเป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติ เลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ล่วงจักขุของมนุษย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ เธอย่อมถูกต้องด้วยนามกายซึ่งอารูปวิโมกข์อันสงบ อันก้าวล่วงซึ่งรูปทั้งหลายเสียได้บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสิมะ คราวนี้คำพูดอย่างโน้นของเธอกับการที่เธอกล่าวบัดนี้ว่า ไม่ต้องมีการบรรลุถึงอภิญญาธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็ได้ ในกรณีนี้เราจะว่าอย่างไรกัน นิเทศ 9 ว่าด้วยความดับแห่งตัณหาจบ